การเราทำเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็ก เราอยากเห็นเด็กๆมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เด็กๆได้รับการปกป้องคุ้มครอง เด็กๆได้รับการศึกษา มีความปลอดภัยในชีวิตนะคะ เราทำในเรื่องของโรงเรียนปลอดภัย เด็กๆปลอดภัยจาก ทุกสิ่งอย่าง
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะช่วยสร้างความตระหนักให้คณะครูและนักเรียนของโรงเรียนพญาไทในเรื่องของการป้องกันการจมน้ำของเด็กและการพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องการว่ายน้ำเพื่อรอดชีวิตเพื่อช่วยกระตุ้นให้สังคมเกิดความตระหนักและหันมาใส่ใจในประเด็นนี้มากขึ้น
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการที่จะ ดึงเอาพลังของนักเรียนออกมาไปสู่การพัฒนาสื่อต่างๆเพื่อไปช่วยเหลือสังคมหรือเด็กหรือเยาวชน ต้องเรียนตรงนี้ว่า
ในเรื่องของความปลอดภัยทางน้ำซึ่งโรงเรียนนะ คุณครู ที่จะ อภิปราย อาจจะเกิดความสนใจอยาก
ต้องตะโกนโยนยื่นเพราะเราเห็นอะไรนะมันเห็นอะไรอยู่ถึงต้องตะโกนโยนยื่นเห็นคนตกน้ำตายเพราะนั้นเราต้องใช้วิธีอะไรนะ ตะโกนทำไมถึงต้องตะโกนล่ะ ให้ผู้ใหญ่ได้ยินแล้วมาช่วยเราแล้วถ้าเกิดมีสิ่งของที่อยู่ใกล้อาจจะโยนหรือยื่น เก่งมากค่ะ
ตาสีแดง ยูกิโอ้ยูกินี้เก่ามากนะรุ่นแรก
เบอร์ 4ใช่ไหมครับ ทายต่อทายต่อ
เก็บฟ้าด้วยเก็บฟ้าด้วย
ลาก่อนเพื่อน
แล้วก็จะถึงกิน
เขาไปประสบอุบัติเหตุ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นอันตราย
แล้วก็ รอดขึ้นได้ครับแล้วสุดท้ายเขาก็รอดครับขอบคุณครับ
เพื่อนของเจน ได้มาชวนเจนไปเที่ยว
แล้วเพื่อนสามคนได้ชวนโจไปว่ายน้ำ
ลงไปช่วยตังและก๊อฟจึงไปเรียกชาวบ้านมา พร้อมกับ
แล้วเลยถามแม่ว่า
แม่แม่เล่นน้ำได้ปะแม่
สองสระน้ำใกล้บ้าน คนอยู่
ใส่เป็นไหมคะ สวนบัวมีคนลืมไหม ต้องเอาตัวใหม่ไหม
รวดเร็วและถูกต้องแล้วก็มัดให้เป็นโปมข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งเชือกแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ
เอามือแนบหู มีใครใช้ท่านี้บ้าง เอา เมื่อยยัง
ยื่นไม้ไปช่วยหมอหมอก็เลยจับไม้ขึ้นมา
นักเรียนคนที่หนึ่งจึงไปตามนักเรียนคนที่สองและ
ช่วยตำรวจที่จมน้ำ
มีอะไรอีกที่จะช่วยคนตกน้ำได้ อุปกรณ์ที่ลอยน้ำหรืออุปกรณ์ช่วย
ทำไมต้องทำหน้าเคร่งขรึม หล่อ
จ้า